พณท่านนายซาดีจาปารอฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กีซ กรุงบิชเคก ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กีซ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคีร์กีซมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐคีร์กีซได้เจริญก้าวหน้ามาอย่างมั่นคงด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงพัฒนาความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมให้เพิ่มพูนต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โต เกาะมายอร์กา โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทย ประกอบด้วยนักแข่ง สิบสี่ คน และทีมงานชายฝั่งอีก เจ็ด คน การแข่งขันรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ในวันที่ สาม เรกแรก สภาพอากาศคลื่นลมทะเลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นอต ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เหมาะที่จะทำการแข่งขันเรือใบ โดยเฉพาะรุ่น ที พี ห้าสิบสอง ซึ่งเป็นเรือแข่งขันระดับกลางปีส่งสมรรถนะแล่นใบด้วยความเร็วสูง โดยการแข่งขันเรกแรก แม้ว่าช่วงออกสตาร์ท ทีมวายุจากประเทศไทยจะออกสตาร์ทไม่ค่อยดี แต่ผลจากการคำนวณทิศทางลมก่อนการแข่งขันของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในฐานะ strategist ของทีม ทรงนำทักษะการเป็นนักบินมาปรับใช้ โดยทอดพระเนตรก้อนเมฆต่างๆที่กำลังก่อตัว ทำให้ทรงคาดคะเนได้ว่า มีแนวโน้มที่ลมจะเข้ามาทางด้านซ้ายของเรือ ทีมวายุจึงเลือกที่จะแล่นเรือใบไปทางซ้าย และลมก็มาทางซ้ายอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ ส่งผลให้เรือใบหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ของทีมวายุแล่นไปตามกระแสลม ทำเวลาได้ดี และสามารถอ้อมทุ่นได้เร็ว จากนั้นทีมวายุตัดสินใจที่จะแล่นเรือใบไปทางขวา ซึ่งลมยังคงมาด้านขวาของทุ่นใต้ลม ทำให้ทีมวายุสามารถเร่งสปีดจนเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ห้า สำหรับการแข่งขันในเรสที่สอง สภาพอากาศแปรปรวน คลื่นลมทะเลแรงอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการได้ทดลองปล่อยสตาร์ทเรือใบทั้ง สิบสาม ลำไปแล้วประมาณ สิบ นาที แต่เห็นว่าคลื่นลมมีแนวโน้มที่จะแปรปรวนมากขึ้น เกินกว่า สี่สิบ องศาของลม จึงประกาศยุติการแข่งขัน เนื่องจากประเมินแล้วว่าจะไม่เกิดความยุติธรรม เนื่องจากหากมีทีมหนึ่งทีมใดกำลังวิ่งขึ้นไปหาทุ่นเหนือลม เรือลำนั้นจะต้องวิ่งทวนลมขึ้นไป แต่ถ้าหากช่วงเวลานั้นลมเกิดการแปรปรวนมาก ก็จะทำให้ไม่สามารถวิ่งทวนลมขึ้นไปได้ ทีมที่นำอยู่หากสามารถอ้อมทุ่นได้ก่อน ก็จะนำทีมที่เหลือแบบทิ้งห่างขาดลอย ไม่เป็นธรรมสำหรับการแข่งขัน สรุปผลการแข่งขัน สาม วันรวม ห้า เรส ทีมวายุจากประเทศไทยทำคะแนนรวมอยู่ลำดับที่ เจ็ด ของตาราง ตีตื้นขึ้นมาจากลำดับที่ เก้า ของรายการ การแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ที พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ กำลังเข้มข้นผ่านไปแล้ว สาม วัน เก็บคะแนนไปแล้ว ห้า เรส ยังต้องเก็บคะแนนอีก ห้า เรส ต้องลุ้นกันวันต่อวัน เนื่องจากการแข่งขันกีฬาเรือใบ ไม่ใช่แค่การเอาชนะคู่แข่งเท่านั้น แต่นักกีฬายังต้องเอาชนะธรรมชาติ ทั้งคลื่นและแรงลมที่แปรปรวนตลอดเวลา ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมสด ส่งกำลังใจให้ทีมวายุได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ห้าสิบสอง ซูเปอร์ซีรีส์ ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการของลมทะเลในแต่ละวัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมหนึ่ง อาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ แปดสิบสี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ รายงานประจำปีของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นรุ่นที่ สามสิบเจ็ด และมีนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นรุ่นที่ สิบเจ็ดได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบทุกปี ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเรียนรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ เป็นโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเด่น จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และได้รับรางวัล การดำเนินการขับเคลื่อน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่ขั้นตอนการปฏิบัติของสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากรุงเทพมหานคร
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนชานุมานวิทยาคม อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดก่อตั้งชมรม To be Number One ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยึดหลักการทำงานคือเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีกิจกรรมเด่นเช่น ทุกใจใส่ลาย เดินอินดี้ To be ชานุมาน ตลอดจนพัฒนาศักยภาพสมาชิก เช่น ชานุมานวัยใส หัวใจ To be และมีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแล ร่วมกับฝ่ายกิจการนักเรียน สุ่มตรวจปัสสาวะ ป้องกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ในโครงการใครติดยายกมือขึ้น ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์และรูปแบบออนไลน์ ยึดหลักการทำงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะ และส่งเสริมอาชีพตามที่สมาชิกสนใจ เช่น จัดดอกไม้ งานใบตอง ทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า และออกแบบหน้ากากยักษ์ ทำพวงกุญแจยักษ์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งจังหวัดและภาคีเครือข่ายดำเนินงานมาตลอด ยี่สิบสอง ปี จนเป็นจังหวัด To be Number One สถานะเพชรปีที่ สาม และมีผลงานประกอบด้วย อำเภอหัวตะพาน โรงเรียนปทุมราชวงศา โรงเรียนอำนาจเจริญ โรงเรียนชานุมานวิทยาคม ชุมชนโคกเลาะ และชุมชนเปลือยหัวดง อยู่ในสถานะกลุ่มเงิน วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวัน และวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน อยู่ในสถานะกลุ่มทอง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมกันนี้พระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอำนาจเจริญ รวมทั้งให้คำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากโรงเรียนชานุมานวิทยาคม และสถานศึกษาในจังหวัด แล้วทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต ร่วมกับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ มีผลการดำเนินโครงการ To be Number One ที่สำคัญเช่น มีอำเภอและชมรม ผ่านเข้าประกวดผลงานระดับประเทศ เก้า แห่ง มีทีมแดนซ์ไซเข้าประกวดทุกปี และมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol ผ่านเข้ารอบระดับประเทศ สาม คน
เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีวันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีการกุศลเพชรรัตน์การุณ ซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ร่วมกับสมาคมเพอรานากันประเทศไทย โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และบริษัทอนุภาสและบุตรจำกัดจัดขึ้น ณ ภัตตาคารบลูเลเฟนภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยนำบทเพลงอันทรงคุณค่าจากโน้ตเปียโนที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเคยทรงขับร้องมาถ่ายทอดผ่านการขับร้องโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรองรับนักเรียนบ้านไกลนักเรียนที่มีปัญหาครอบครัวและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อสนองพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านสังคมสงเคราะห์และการศึกษาแก่นักเรียนได้โอกาสในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารนอกจากนี้ยังจัดแสดงเครื่องประดับ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นของข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่มอบให้มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนามาประมูลเพื่อนำรายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนและจัดแสดงเทศกาล โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์เดิมชื่อโรงเรียนหลวงเปิดสอนราวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อว่าโรงเรียนห้องสอนศึกษาและในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนสุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์
เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีถวายสังฆทาน ถวายพระกุศล แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่ พระราชอุปัชฌาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชันษา เก้าสิบเอ็ด ปี ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกประการ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง